พนักงานสอบสวนตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรีนำตัวนายเมธีศรีสุวรรณและนางสาวอารีรัตน์สิงหนาถค่ะสามีภรรยาที่ตกเป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายลูกสาวของตัวเองวัยสามขวบมาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะคนเป็นพ่อก็คือนายเมธียังคงให้การปฏิเสธอ้างว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายลูกสาวส่วนที่เอาไปทิ้งเอาไว้แล้วก็ไม่ได้ดูแลอ้างว่าเพราะมีปัญหาเรื่องครอบครัวกับทางฝ่ายพ่อตาแม่ยาย ส่วนทางนางสาวอารีรัตน์คนเป็นแม่บอกว่าคนเป็นพ่อคือนายเมธีเป็นคนทำร้ายลูกสาวจริงสาเหตุมาจากปมหึงหวงเพราะว่าฝ่ายพ่อเนี่ยสงสัยว่าลูกสาวเป็นลูกสาวแท้ๆของตัวเองหรือไม่แล้วก็ต้องการจะกดดันให้นางอารีรัตน์มาช่วยหาเงินก็เลยทำร้ายร่างกายลูกเพื่อกดดันนะคะซึ่งฝ่ายของนางสาวอารีรัตน์บอกว่าเคยถูกนายเมธีเนี่ยทำร้ายร่างกายบาดเจ็บเหมือนกัน ผู้กำกับการสภ.เมืองสุพรรณบุรีบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเอาผิดกับผู้ต้องหาแล้วก็ต้องรอผลยืนยันอาการของเด็กจากแพทย์นะคะ ก่อนจะดำเนินการฝากขังในวันนี้ซึ่งตำรวจจะคัดค้านการประกันตัวค่ะ
พยายามรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ เพื่อจะเอาผิดกับผู้ต้องหานะครับ เพราะว่ามัน เอ่อก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เพราะเขาอยู่กันพ่อแม่ลูก แล้วก็ลูกชายคนโตอีกคนหนึ่งนะครับ คงไม่มี
แล้ว ค่ะหลังจากนี้ก็คือต้องทำยังไงต่อคะหรือว่ารอเค้นจนกว่าผู้ต้องหาจะยอมรับ
ก็ ผู้ต้องหามีสิทธิ์ที่จะรับหรือปฏิเสธก็ได้ ก็ขึ้นกับผู้ต้องหา แต่ทางชั้นของพนักงานสอบสวนเนี่ยทางของตำรวจเนี่ยก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ว่าเราก็พยายามจะรวบรวมพยานหลักฐานเท่าที่มีเท่าที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อจะทำเป็นสำนวนส่งฟ้อง ตามขั้นตอนทางกฎหมายครับ
ส่วนสวัสดิภาพแล้วก็อาการของเด็กตอนนี้เนี่ยนะคะคือยายเนี่ยพาเด็กไปพบคุณหมอจิตเวชเด็กก็พบว่าเด็กมีอาการดีขึ้นร่าเริงค่ะคุยเก่งเมื่อวานนี้ก็มีนางกาญจนาศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาไปเยี่ยมอาการนางกาญจนาก็บอกว่าไม่อยากที่จะให้ทุกคนมองว่านี่เป็นเรื่องของครอบครัวนะคะเพราะว่าเด็กถือว่าเป็นสมบัติของสังคมที่ทุกฝ่ายทั้งคนในครอบครัวเพื่อนบ้านแล้วก็ครูอาจารย์ต้องร่วมกันดูแลค่ะ
สิ่งที่เราจะช่วยกันได้ก็คือต้องไม่มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของครอบครัวนะคะ คือทุกคนที่เป็นเพื่อนบ้านหรืออะไรเนี่ยต้องคอยสดับรับฟังว่า บ้านข้างๆเราเนี่ยมีเสียงเด็กร้องไหมนะคะแล้วก็ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือดูแล รวมทั้งครอบครัวด้วยเช่นพี่น้องปู่ย่าตายายก็ต้องคอยสดับรับฟังนะคะ อีกทั้งครูบาอาจารย์ในโรงเรียนนะคะ ก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา เพราะว่า เด็กเนี่ยไม่ใช่สมบัติของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งนะคะ แต่เด็กเนี่ยเป็นสมบัติของสังคมที่เราทุกคนต้องมีส่วนช่วยกันดูแล เพราะเขาจะคืออนาคตของสังคมเรานะ
พ่อแม่ให้การปฏิเสธแต่ตำรวจบอกว่ามีภาพหลักฐานยืนยันภาพนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลเวลาสักประมาณตีหนึ่งวันที่เก้าตุลาคม
ครับ
ภาพชัดเจนเห็นว่าแม่เด็กเนี่ยเป็นคนอุ้มลูกมาที่โรงพยาบาลโดยอ้างกับทางโรงพยาบาลบอกว่าตากับยายเป็นคนทำร้ายลูก พอเอาลูกส่งถึงมือคุณหมอคุณพยาบาลปุ๊บไปเลยค่ะทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้บอกให้ทางโรงพยาบาลเดี๋ยวถ้าลูกเป็นอะไรหรือหายดีแล้วขอให้ติดต่อกับยาย เด็กเนี่ยมาอยู่ในสภาพหมดสตินะคะมีบาดแผลเต็มตัวแรกรับเนี่ยแพทย์ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจต้องรักษาใน ไอ ซี ยู นี่อาการหนักถึงขนาดทั้งวอร์ดมามุงดูกันเนี่ยนะคะสแกนสมองแล้วพบว่ามีเลือดไหลค่ะเยื่อหุ้มในสมองอักเสบซึ่งภาวะอาการแบบนี้จะมีผลต่อการเดินของน้องในอนาคตนะคะเด็กอาจจะมีอาการขาอ่อนแรงแล้วก็เดินไม่ปกติ ก็รักษามาตั้งแต่วันที่เก้าตุลาคมเรื่อยยาวมาจนเด็กอาการดีขึ้น สามวันหลังจากนั้นเด็กได้สติแล้วเด็กบอกกับพยาบาลบอกพ่อเป็นคนทำร้าย
ครับ อา
ไม่ใช่ตากับยายจนล่าสุดรักษาหายกลับบ้านได้แล้วค่ะ
สภาพเด็กเนี่ย ผมว่าเรื่องร่างกายเนี่ยถือว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ จะสังเกตว่าก็มีแผลนิดหน่อยแต่แผลพวกนี้คงไม่ใช่อะไรเยอะนะแต่ว่าที่มีปัญหานิดนึงก็คือเรื่องเลือดในสมองเนี่ยตอนนี้เด็กยังเดินไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ แต่ตรงนี้ผมเข้าใจว่าเรารักษาไปอีกระยะหนึ่งเดี๋ยวพอเลือดมันซึมออกไปหมดเนี่ยสมองมันจะกลับมาทำงานเป็นปกติเพราะฉะนั้นเรื่องการเดินผมคิดว่าเรื่องขาอ่อนแรงนิดหน่อยเนี่ยเดี๋ยวน่าจะหาย ส่วนที่เหลือก็จะคงจะเป็นเรื่องของด้านจิตใจนะเพราะว่าเด็กเล็กแล้วก็ถูกถูกผู้ใหญ่ทำร้ายแบบนี้เด็กอาจจะมีภาวะจิตใจที่อาจจะตื่นกลัวผู้คนไม่กล้าเจอคนแปลกหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่จิตแพทย์เขาต้องคอยดูแลทำยังไงให้สภาพจิตใจเด็กเนี่ยกลับมาเป็นปกตินะ
ยายเข้าไปแจ้งความกับตำรวจนะคะจนตำรวจสืบทราบว่าพ่อแม่เด็กไปเช่าห้องไปซ่อนตัวกันอยู่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยแหละค่ะตำรวจโทรศัพท์ไปพ่อบอกว่าไม่ได้อยู่สุพรรณอยู่กรุงเทพตำรวจไม่เชื่อไปหาจนเจอว่าไปเปิดห้องเช่ากันอยู่นะคะก็เลยนำกำลังเข้าไปจับกุมแจ้งสี่ข้อกล่าวหาด้วยกันก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยเจตนาความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กพรบความรุนแรงในครอบครัวแล้วก็เสพยาเสพติดนะคะหลังจากนี้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะเข้าไปดูแลเยียวยาสภาพจิตใจของเด็กแล้วก็วางแผนให้เด็กได้เรียนหนังสือต่อไปค่ะ